มึง
พี่งอกเมื่อวานนี้อีพออีพอไปไปบ้านยายจีวันนี้เขานำไปเขานำคนไป
อ่ามึงหลามึง
เห็นเข้าเห็นเข้าเรามาถาม ถามพ่อใหญ่หวาดบางทีละ
ว่า
ผู้ใดละหวาดกัน
<laughs> คือวางสละ ถ้าอีพอจำมึงก็ได้
ข่อยว่าพ่อ พ่อเจ้าที่กลับบ้านเองได้บ่เนี่ยก็บางที
<laughs> บ่บ่บ่ได้ดอกรถอันนั้นนั่นไฟฟ้าแล้วอ่ะ เหลียวรถ
บ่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 คือเจ้าสาวเลยขนาดลูกเจ้าของยังถามเขา
อื
ผู้ใดเอา
ม วางแนวนี้แหละ
พี่น้อยว่าหยังตะว่าหยังตะมึงพี่ไปซอยกระถามไม่ใช่กี่ไผละกี่จัน
ไป เออกูลืมอะไรมาเจ้าของ
ลูกเจ้าของ ว่าพ่อเจ้าที่กลับบ้านได้บ่เนี่ยก็ว่าแต่อยู่ได้อยู่สั่น
หล่ามึงกูท่าหิมะน้ำ แนวมึงบอกตัวเขาไปว่ามึงเด้อมึงอยู่ในหิมะวางซะนะ
บ่มีรถไฟดีนะหิมะนะ
อืมนี่ มึงอยู่ในหิมะนะมึงคุยโทรศัพท์มึงกูนไป เคอเดี๋ยวพุ่นนะตกมื้อนี้กูว่าหิมะตกหลายแท้ตายแล้วบอกเอ็นห้องสั่งสั่งไง เมื่อสองมื้อที่แล้วเพิ่นเห็นหิมะ
บ่เห็นเป็นหยังก็
หิมะลงเมื่อกี้เม็ดหลายเพิ่นดีใจสั่นงักงักงักเพิ่นอยากเล่นหิมะ
เออ
อืม ตายไผกี่หิวก็ถางกันต้นสตรอเบอรี่เขาห่มซอยสันเนาะบาทเนี่ย
มันใหญ่ดิ
มันไง แต่ว่าบ่เป็นหยังหรอกว่าปล่อยมันนั่นซะเพราะว่าปีหน้าเมื่อขึ้นไม้ของมันดามันบ่ตายดอก นะฮะมึงป้าดมื้อนี้หิมะหลายแท้ๆมีแต่ก่อนยังไงล่ะเบิ่งพูนอะไรเดียว ป้าด หิมะหลายคักเลยเมื่อคักๆเลยพูนะ
นะ
พูนอะไรเดียวมีแต่ก่อนยังไง
เบิ่งเบิ่งว่าซั่นจะว่าไทยอิหยังให้ข่อยเบิ่ง
นี่เด้เบิ่งหยังหิมะ
เห็นแตะคอยเสียเจ้า
พูนะเบิ่งหิมะพูนะหิมะตกอ่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งหิมะตก
เห็นแตะคอยเสียเจ้า
อ๋อ อ๋อกูว่านะกูเบิ่ง <laughs> หิมะตกมึงไม่เห็นหรอกมั้ง มึงต้องเห็นอะไร
ไปเห็นแล้ว
อืม โอ้ หิมะตก ประตู ตาย บ่เห็นได้เล่นหิมะคักๆมือเนี่ย ว้าล่ะเอ้ยดีซ่าเมื่อวานนี่คุ้มของโอ้ยย่างไปเบื้องหลังบ้านก่อนว่าของกันคุ้มเบิดบ่ นะ ว่าจะไปซื้ออาหารในป่า โอ้ยว่าจะมาเอาต้นกีวีเขาบ้านนะ
เป็นหน่วยยักษ์ยังกี่พี่นะ
จะเป็นว่ายังไง กำลังปลูก
เดี๋ยว
เฮ้ยรอรถก็ไม่ต้องมาหิมะลงแล้ว ของทุกอย่างเออ เมื่อวานลมเนี่ยล่ะเอ้ยเมื่อวานเนี่ยลมเนี่ย เคยหิมะอาเลียว
มาดูดู ดูคือกาลม
โอ้ ลม ไปเก็บของให้พ่อใหญ่ขาวหนึ่งก่อน ค่อยงึดหิมะบ้านค่อยตกแล้ว เด็กน้อยอยากให้หิมะเล่นเด็กน้อยอยากเล่นหิมะแต่ว่าคนนี่ไม่อยากให้หิมะตกหนาวก็หนาวนี่หนาวโอเคอยู่แต่ว่าหิมะไม่ต้องตกทอตกมาแล้วมันแล่นรถยาก มันนี่เกี่ยวโซ่ไส้ร่อนนี่ล่ะ เกี่ยวโซ่ไส้รถแทรกเตอร์ได้บาทเนี่ย มันนี่เรียกแทรกเตอร์กับเสาแล่นนั่นได้แล้วเห็นละโซ่ เกี่ยวไส้รถแทรกเตอร์
ใช่ยังแต่มา
เอาไส้รอรถแทรกเตอร์รอใหญ่นะ นะเอาไส้รอใหญ่รถแทรกเตอร์ให้มันแล่นก็หิมะได้แล้วตักหิมะ อืม ปิดประตูนี่ให้พ่อใหญ่ก่อน พ่อใหญ่มาปิดประตูนี่จ้าเทีย เออว่าเราเห็นตั้งแต่ไปว่าปิดประเดี๋ยวซ้ำ อืมแต่ว่าหิมะบ่เข้าดอกว่า แต่ว่าเคียงมื้อนี้เราทีเนี่ย โอ้ยตายคือเป็นจังซั่นล่ะ
โอ้ย
คือล่ะนี่เห็นแล้ว
ย่าง
มึงเห็นกูบ่นะ
บ่จะปิดกล่อง
แค่คือเป็นจังซั่นบ่ได้ปิดกล้อง
บ่สั่นก็สิแม่นเจ้าย่างมาไก่เน็ต
บ่แม่นมือกูถือกมือกูถือกมัน
เดี๋ยว เจ้ายังหัวไหม
อืม โอเค เฮ้ย กูเลอะย่างย่างมาเก็บของซะเนี่ยหิมะตกเนี่ยเก็บของในตากนั่นเบิด เออดิซ่าคุ้มของเบิดเนาะโอ้ยหิมะบานสันตกอีกแล้ว ตกอีกแล้วหิมะบานสัน
หิมะตกมีลูกค้ามานวดปะ
มีตัว อุ้ยเย็นมือบ่ได้ถูเอาใส่ถุงมือล่ะเอ้ยเย็นขนาดเลย
มึงแห้งหนาวแห้งมานวดดี
เออ เย็นขนาดเลยเพราะนั้นมันมองไม่เห็นมันนั่นหิมะเลยเพราะว่ามันขาวมันนั่นล้นนั่น บางหันเม็ดใหญ่ๆแบบนี้เม็ดน้อยคือฝนแล้ว อืม
มันเริ่มปีหลายมันก็หน่อยแล้วเว้ย
เออโอ้ย ชีวิตเมียงนอกคิดให้ดีๆเด้อก่อนผู้ใดจะมาอยู่เมืองนอกก็ได้
เออซาดนาว่าผัวฝรั่งรู้ตัว
บ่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 เกิดชาติหน้าเขาก็บ่เกิดเมืองนี้ดอก ข่อยเศร้ามาแล้วข่อยเศร้ามาอยู่แล้วเกิดชาติหน้าชาติใดข่อยก็บ่อยู่ดอก อยู่บ้านเฮาน่ะดีที่สุด ถ้ามีอิหยังก็สร้างบ้านเฮายังว่ามีข้าวมีหยังกินบ่มีเงินก็มีอาหาร อยู่นี่บ่มีเงินบ่มีอาหารกินเด้อล่ะเอ้ยไผก็ได้
บ่มีแล้วอยู่ในเมือง
เอออยู่นี่
อยู่ในเมืองคือกันล่ะบ้านเฮาคือกัน
เออ
บ้านเฮาถ้าเป็นอยู่ในเมืองก็คือกันถ้าบ่มีเงินก็บ่ได้กินข้าว
แม่น เจ้าของมีเงินเดือนมีเงินบ่เด้อบ่เด้อบ่เด้อบ่มีหยังมาก็ซื้อของกินบ่ได้เด้อมีเงินที่ซื้ออินเทอร์เน็ตเดี๋ยวสมัยยิ่งสมัยนี้อินเทอร์เน็ตเบิดเงินก็เอาบ่ได้ซื้อของก็ซื้อบ่ได้อินเทอร์เน็ตข่อยบ่มีว่าซั่นงึดหลายอืม
เอาคือบ่กดเงินมาถือไว้บ้านเฮาก็มีกันละ
อืม
เขายังว่าถ้าถ้าอันแอปธนาคารล่มอินเทอร์เน็ตล่มมึงจะแดกอะไรเขายังว่าอยู่นี่คนบ่ถือแต่เงินสดอะ
ก็ยังว่า ก็ยังว่าอยู่ล่ะอันแต่ว่า
บ้านเฮาก็เป็นเดี๋ยวเนี้ย
อืมอะไรแต่ว่าพวกกูก็เดี๋ยวนี้อยู่สวีเดนนั่นล่ะที่พยายามบ่ให้ใส่เงินที่บ่ให้ใส่เงินเจใส่แต่บัตรนะอืมแต่คนก็ว่าอยู่ว่าถ้าอันอินเทอร์เน็ตล่มข่อยสิกินหยังคนก็นั่นคือกัน
เออ เออ
อืมข่อยละงึดหลายงึดงึดโอ้ยข่อยเซาทายก่อนเด้ออินอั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 นไอไอไออันหิมะเนี่ยข่อยเย็นวะมึงรถข่อยเย็นมือไหลเซาทายก่อนเด้อเดี๋ยวข่อยทายใหม่เซาก่อนเด้อล่ะบอกบักโตเบิ่งแค่นี้ละอือเซาเด้อ